เมื่อวานนี้ ก็บิณฑบาตฉันเช้าอยู่ที่สวนแสงธรรม ก็ได้ประกาศชักชวนคณะศิษยานุศิษย์ พวกชาวพุทธชาวไทยเราทั่วไปว่า ขณะนี้ ทางภาคเหนือ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือทางอีสานเรา โดยเฉพาะทางเชียงรายทางเชียงใหม่ ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยน้ำท่วมบ้านท่วมเรือนของเสียหาย ไปที่เขาส่งคลิปมาให้ดูเนี่ย โคลนตมมันเข้าไปท่วมในบ้านเนี่ยหนาเป็นเมตรเลยนะ เวลาน้ำแห้งมันเป็นขี้ตมนะเป็นขี้โคลนมากับน้ำเนี่ย หนาเป็นเมตร เพราะนั่นสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอก มันคุกอยู่กับขี้โคลนขี้ตม เป็นขยะไปหมดเลยอะไรแบบนี้ เพราะนั้นหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย เข้าใจว่าประชาชนทั่วไปจะได้รับความเดือดร้อนมาก เลยประเทศประกาศชักชวนคณะศิษยานุศิษย์ ผู้ที่ไม่มีความเดือดร้อน ผู้ที่มีความพร้อม ที่จะแบ่งปันส่วนเกินของตนเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งวัตถุสิ่งของของใช้ของสอยอะไรต่ออะไรมา สวนแสงธรรมเราพร้อมที่จะเป็น คนกลางรับบริจาคในส่วนนั้น แล้วก็จะได้ มอบให้ ผู้ที่เขามีความคล่องแคล่ว มีความสะดวก ที่จะออกไปนำสิ่งของออกไปแจกและไปช่วยเหลือประชาชน ก็คือทางมูลนิธิร่วมกตัญญูหรือทางโปรเจกตึงนั่น พอประกาศออกไปแล้วก็ปรากฏว่าโอ้ยศรัทธาญาติโยมทั่วไปต่างหลั่งไหลเอาเข้ามา กองเป็นภูเขาเหล่ากา แล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ที่จะรับบริจาค วันที่27คือเมื่อวานวันนี้วันที่28และวันที่พรุ่งนี้ พอดีวันพรุ่งนี้ก็เป็นวัน พระป่าประจำเดือนของสวนแสงธรรมเรา คณะศรัทธาญาติโยมก็คงจะหลั่งไหลมาเยอะ นำสิ่งนำของอะไรต่ออะไรมา ร่วมบริจาคเพื่อจะช่วยเหลือ ผู้ที่น้ำท่วม ได้รับความเดือดร้อน ก็จะนำไปแจก ให้บุคคลต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นต่อไป อันนี้มาเห็นความพร้อมเพรียงของพวกเราชาวไทย มันนึกถึงคนไทยเรามันก็แปลกอยู่นะ เขาว่าอะไรเวลามีศึกเรารบ เวลาสงบเรารบกันเอง ใช่ไหม เวลามีอะไรเดือดร้อนอะไรต่ออะไรเข้ามาเนี่ยโอ้ช่วยเหลือกันดี เห็นเขาส่งข่าวมาเขาออกคลิปมาเนี่ย ไอ้พวกมูลนิธิต่างๆทั้งหลายที่ไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรต่ออะไรเนี่ยไอ้พวกกู้ภัยพวกอะไรต่ออะไรเนี่ย เหนื่อยไปแวะไปกินอาหารตามร้านอาหารแต่ไปกินตามก๋วยเตี๋ยวเขาไม่เก็บเงินเนี่ย เขาบอกเขาขอร่วมบุญด้วย รถน้ำมันหมดวิ่งออกไปเติมน้ำมันปรากฏว่าปั๊มน้ำมันก็ไม่เก็บเงินขอร่วมบุญด้วย แม้เวลารถเสียเครื่องจักรอะไรต่ออะไรเสีย ไปที่อู่ซ่อมเขาก็ไม่เก็บเงินเขาขอร่วมบุญด้วย นี่แหละพอมีความเดือดร้อนมีอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยชาวไทยเราพร้อมร่วมไม้ร่วมมือกัน แบบไม่ต้องไป อ้อนวอนขอร้องหรือไม่ต้องไปบังคับอะไรต่ออะไรแต่พร้อมที่จะช่วยเหลือ กันทุกหนทุกแห่งเลย นี่แหละเรียกว่ายามศึกเรารบเนี่ยร่วมกันรบเนี่ย แต่เวลาบ้านเมืองสงบไม่มีภัยไม่มีอะไรเดือดร้อนเห็นมันทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะนักการเมืองอ่ะ แยกเขี้ยวใส่กันอยู่ตลอด หาความสงบไม่มีเลย มันก็มีแต่เวลาไปทะเลาะกันแล้วจะมีเวลาอะไรมาพัฒนาประเทศชาติ พวกเราก็เหมือนกันนะ เวลา สงบแหละ ก็หายุแย่หาติเตียนหาตำหนิคนนั้นหานินทาคนนี้อะไรต่ออะไรไปสนุกปากไป ผลที่สุดมันก็เลยมองหน้ากันไม่ค่อยติดมองหน้ากันตาเขียวๆใส่กันอะไรต่ออะไร เนี่ยนิสัยคนไทยเรา เวลามีศึกเรารบร่วมกันรบเวลาสงบเรารบกันเองนะ อันนี้ก็มาพิจารณาดูเนี่ยพยายามมีศึกเรารบเราร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมืออะไรๆมันก็ผ่านพ้นเหตุการณ์ไอ้ยุ่งยากยุ่งเหยิงวุ่นวายภัยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นไปได้อย่างเรียบร้อย แต่เวลาสงบเราไม่ควรจะมาลบกันเองนะ เวลาสงบเราก็ยังควรจะที่ อยู่อยากใช้ชีวิตให้มีความอบอุ่นมีความสุข ในยามสงบเพราะเราจะได้เตรียมพร้อม ในยามศึกของเราต่อไปเพราะชีวิตของพวกเราไม่แน่ว่ามันจะมีศึกอะไรต่ออะไรศึกจากผู้คนศึกจากภัยธรรมชาติศึกจากอะไรต่ออะไรโอ้มันเยอะแยะรอบตัวของเราหมด เวลาสงบเราก็เตรียมพร้อมไว้ เตรียมสร้างฐานะเก็บหอมออมริบให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงวัตถุสิ่งของที่จำเป็นที่จะใช้อะไรต่ออะไรก็เตรียมไว้ให้มีอยู่ในชีวิตของพวกเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ช่วยเหลือกันได้คนนั้นขาดเราก็ไปเสริมเติมแต่งคนนี้พร่องเราก็ไปเติมเข้าไปให้มันอิ่มให้มันเต็ม อะไรต่ออะไรต่างๆพอยามสงบเราเตรียมพร้อมไว้เวลายามศึกมามีภัยธรรมชาติมีภัยอะไรต่ออะไร เราก็รู้จักป้องกันภัยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น หรือไม่งั้นกระทั่งว่า เวลาสงบ ไม่มีภัยอะไรต่ออะไรมา เราก็หาโอกาสนั่นแหละมาสะสมบุญไว้ มา ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญจิตใจของเราเพราะชีวิตของเราจะมีความสุขได้อย่างแท้จริงก็เพราะจิตใจดวงนี้ได้อบรมด้วยธรรมะ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวะหั่ง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตนใช่ไหม เพราะฉะนั้นยามสงบ เราไม่มีภาระไม่มีอะไรจะต้องมากังวล อย่างนู้นอย่างนี้ เราก็ใช้เวลา อันดีนั่นแหละมาพากันอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มากด้วยจิตตภาวนา ไม่ว่าจะอยู่ในบ้าน อยู่ในวัด หรืออยู่ในเมืองอยู่ในป่า ก็ล้วนแต่อบรมจิตใจทั้งได้ทั้งนั้น ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ เรายังสามารถอบรมจิตใจตรงนี้ได้ แม้เราจะไม่มีกำลังเดินไม่มีกำลังลุกขึ้น แต่เราก็ยังนอนได้อยู่ เราก็ยังอบรมจิตอบรมใจได้ทั้งนั้นแหละ อบรมด้วยการบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธเพียงคำบริกรรมเนี่ยมันยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถเราล้วนแต่บริกรรมได้ทั้งนั้นแหละ แต่เมื่อเวลาขณะที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อยู่อย่างนี้ เราก็ใช้ร่างกายของเราเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการนั่งภาวนาให้มากเดินจงกรมให้มาก ถ้าต่อไปร่างกายของเรามันเสื่อมโทรมลงไม่สามารถนั่งได้ไม่สามารถเดินได้ เราก็เอานอนนี่แหละเอาอิริยาบถนอนเป็นอิริยาบถของการภาวนา พุทโธพุทโธมันก็มีเวลามีโอกาสในการ อบรมจิตอบรมใจของเรา ภายนอกเราก็เตรียมพร้อมในด้านวัตถุในเรื่องด้านทุนทรัพย์ ภายในเราก็เตรียมพร้อมทางด้านจิตใจ เมื่อเราเตรียมพร้อมทั้งภายนอกและภายในแล้ว แม้เวลามีภัยมีศึกมีสงครามอะไรต่ออะไรขึ้นมา ภายนอกเราก็มีอยู่มีอาศัยมีใช้มีกินมีอะไรต่ออะไรต่างๆภายในจิตในใจของเราก็มีความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวต่อภัยทั้งหลายเหล่านั้น เราก็จะ มีสติมีความแยบคายมีความรอบคอบในการแก้ไขภัยทั้งหลายเหล่านั้น ให้ผ่านพ้นลุล่วงไปด้วยดี นี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามเราก็ตรวจตาดูชีวิตของพวกเราหรือสังคมในหมู่ชนของพวกเรา อะไรไม่ดี เราก็ควรจะ แก้ไขให้มันดีอะไรที่ดีแล้วก็ควรจะรักษาไว้ ดังที่เขาว่านั่นแหละยามศึกเรารบอันเนี้ยดี ร่วมไม้ร่วมมือพร้อมเพียงสามัคคีร่วมกัน ช่วยเหลือกัน ร่วมกัน มันก็จะผ่านพ้นภัยต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นได้ แต่ยามสงบเรารบกันเองเนี่ยอันนี้ไม่ดีแน่นอน ยามสงบเรารบกันเองเนี่ยไม่ดีแน่นอน เราก็ปัดกวาดออกไปอย่าให้เกิดขึ้นมาในหมู่พวกเรา เอาตั้งแต่ตัวของเราเองเนี่ยก่อนไม่ต้องไปมองไอ้กว้างขวางออกไปแหละนับเราเป็นหนึ่งซะก่อน เอาที่เราเป็นหนึ่งเอาครอบครัวของเราเป็นหนึ่งเอาสังคมของเราเป็นหนึ่ง เอาหมู่คณะของเราเป็นหนึ่ง เวลาสงบ เราก็มาเตรียมพร้อมไว้อย่าไปรบกันเอง เมื่อพวกเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทอย่างนี้แล้ว ไอ้ความไม่ประมาทนี่แหละจะนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่ความสุขความเจริญได้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัมภโล โค วินัสตุมานภวัตวันตารายโย สุขี ทิงคายโยโก อภิวันธนาเส ริสานิจังวุ ทายปัจจายโน ตาร ธรรมา วันทานติอายุวานโน สุขัง ภารัง อายุโดภระโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสดาตเมธาเวสุขัสโสอธิคาจติ อายุงกตวามพระรางวานังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยจายสวาโหติ ยะถายะโทปปัจจติติภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา นุภาเวตายสัทธาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสัทธาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สัทธาโสทิภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน